สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะพามาทำน้ำแข็งใสนะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปในก้นถ้วยก่อน จากนั้นก็จะนำถ้วยไปวางที่เครื่องปั่นน้ำแข็งค่ะ ปั่นน้ำแข็งใส่ลงไปในถ้วยของเราที่เตรียมใส่เอาไว้ ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ ราดน้ำตาลลงไปในน้ำแข็งบดที่เราบดเสร็จแล้วนะคะ ในถ้วย โอเค เสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เราก็ใส่สีตามที่เราชอบได้เลยค่ะ นี่เลย ก็นี่ก็สีเขียวสดใสเขียวมรกตนะคะ เป็นน้ำสี เป็นซีรัปจากเฮบรูบอย สีเขียวค่ะ จากนั้นเราก็ ใส่นมค่ะ เราเลือกเป็นนมมะลินะคะ นมข้นหวาน ก็จะเพิ่มความหอมหวานให้กับน้ำแข็งใสของเราค่ะ ก็ราดลงไปในถ้วยเลยค่ะ วนๆเป็นก้นหอยเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จนเต็มถ้วย โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็ ถ้าเราชอบสีแดงก็จะ โรยใส่สีแดงแบบนี้ค่ะ ตามที่เห็น แล้วก็ตกแต่ง decorate ด้วยกล้วยหอมแล้วก็ มิ้นท์ค่ะ เสียบหลอดลงไปแล้วก็มีช้อน ให้หน้าตาน่าทานแล้วก็ ต้อนรับอากาศร้อนๆแบบนี้แล้วก็จะกินน้ำแข็งใสกันนะคะทุกคน เนี่ยเลยก็ นี่คือ ดูใกล้ๆค่ะ ไงคะน่าทานไหมคะทุกคน โอเค นี่คือที่ถ่ายภาพเอาไว้ น่ากินมาก โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ EP ต่อไป บ๊ายบายค่ะ